สวัสดีครับ เล่มสุดท้ายนะครับ เล่มนี้ตอนแรกกะว่าจะเก็บไว้เองนะครับ เพราะว่าเหล็กหมด แบ่งกันครับ สันหนา10 มิลครับนี้ ทำงานหนักจริงๆนะครับ อันนี้ สันหนา10 มิลทิ้งรอยไฟนะครับ แล้วก็ ทำงานหนักคมหวาน นะครับ เน้นฟันเป็นทีๆไปครับ ปั้งทีเดียวนะฮะอยู่นะฮะฟันกิ่งไม้ใหญ่ๆนะครับ ทดสอบคมมีดนะครับ ทดสอบการทำงานหนักครับ เล่มนี้นี่สับมันมาก เพราะว่าหนักและ การโจมตีรุนแรงมาก หนักและการโจมตีรุนแรงมาก อันนี้แก่นไม้นะครับ เข้าแก่นแล้ว ส่วนที่แข็งที่สุดนะครับ ทดสอบการกินเนื้อไม้นะครับ เข้าไว้ มีทดสอบการรักษาคมมีดนะครับ เล่มนี้นี่ฟันทีไรเหงื่อแตกทุกที นะครับ รักษาคมดีไหมนะครับ ดูนะครับ นะครับ สบายครับ เหมือนเดิม ร้อนนะครับ เหงื่อแตก สันหนา10 มิลนะครับ ท่านไหนที่เป็นขาโหดเชิญเลยครับ โหดมากอันนี้ ขอบคุณครับ